อน ดินแดนของลูกสุนัขอิจิภาคความหวัง
ทุกคนครับ
เนี่ยเป็นยังไง
ให้ใจเย็นๆแล้วฟังให้ดีอีกไม่นานดินแดนของเรากำลังจะเกิดหายนะครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นแล้ว
อะไรหายครับ
ตาย อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
หายนะเลยฮะ
จริงเหรอ
แต่ว่าให้ใจเย็นๆก่อนนะครับใจเย็นๆเอาไว้
โอ๊ยตายแล้ว
หายนะนั่นจะทำให้ที่นี่ไม่สิทำให้โลกนี้ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกต่อไปฮะ
ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเราจะไปอาศัยอยู่ที่ไหนอ่ะฮะ
น่ะสิ
อวกาศไง
เอ๊
จะเป็นไปได้ยังไง
ฮะ
ที่นู่นเหรอ
ล่ะฮะ
พวกเราต้องหนีออกจากนอกโลกไปอยู่ที่ดวงดาวที่ปลอดภัยกว่า คุณโดราเอมอน ช่วยหน่อยนะครับ
ยานอวกาศกู้ชีพ กระจกเพิ่มจำนวน
ว้า
โอ
ว
้
ผมจะเพิ่มจำนวนยานอวกาศเพื่อให้พอดีกับจำนวนประชาชน แล้วค่อยเดินทางไปยังดาวที่ปลอดภัยกัน
แต่ว่าถึงจะบอกว่าโลกใกล้พินาศก็เถอะนะ
นั่นน่ะสิเราไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
คนที่บอกว่าจะเกิดหายนะก็คือมนุษย์กับทานุกิที่อยู่ข้างๆอย่างนั้นใช่ไหม แบบนี้นะเชื่อไม่ได้หรอกมันคิดจะไล่พวกเราออกไปแล้วให้มนุษย์มาอยู่นะสิท่า
เออ
ประธานาธิบดีแล้วปลอกคอน้ำอะไรอ่ะ
เออใช่
นั่นน่ะสิ
นั่นเดี๋ยว
สีแดงด้วย
อะไร
บอก
นั่นปลอกคอของพวกมนุษย์ชัดๆเลยนี่นะ
เหรอ
ว้ายตาย
โอ้ใช่
โอ้ใช่ใช่
ได้ยังไงล่ะ
จริงด้วยจริงด้วย
จำได้ดีนะว่ามนุษย์นะใช้ปลอกคอนั่นทำให้พวกเราทรมานกันแค่ไหนอ่ะ จริงไหมทุกคน
จริงสิจริงด้วย
ใช่ใช่จริงด้วยจริงด้วย
ใช่ใช่ใช่จริง
ประธานาธิบดีกลายเป็นพวกของมนุษย์ไปแล้วอ่ะ
โอ้ได้ยังไงล่ะ
ไม่นะไม่ใช่ไม่ใช่นะทุกคนฟังก่อนปลอกคออันนี้คือสายสัมพันธ์ของผมกับคุณโนบิตะในอดีตต่างหาก
มนุษย์กับทานุกิตัวนั้นเป็นคนชั่วแน่ๆเลย
คุณโนบิตะกับคุณโดราเอมอนเป็นผู้มีพระคุณของเรานะสงบใจก่อนทุกคนฟังผมให้ดี อ๋อ
มาเลยไม่สงบแล้ว
อ้าวอิจิอิจิ
นี่ ไม่ได้นะอย่านะอย่าใช้ความรุนแรงเด็ดขาด เอ้ย
ไม่เชื่อ
อย่าใช้ความรุนแรงสิพอกันได้แล้ว
ท่านครับ
อิจิ
ห้ามหันปืนใส่ประชาชนนะเอาปืนลงเดี๋ยวนี้ เข้าใจกันหน่อยเถอะครับปลอกคออันนี้ไม่ได้ทำให้ผมเชื่อฟังคำสั่งของมนุษย์นะมันเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของผมกับมนุษย์ต่างหากแล้วจริงอยู่ว่าในหมู่มนุษย์มีคนที่ชอบรังแกพวกเราอยู่แต่ว่าในทางกลับกันก็มีคนที่รักและเอ็นดูพวกเราอยู่ด้วยไม่ใช่หรือยังไงกันเนอะฮะ
เรื่องนั้นโกหกทั้งเพเลยมนุษย์รักเราเฉพาะตอนเด็กๆพอโตเต็มที่แล้วมันก็ทิ้งเราอ่ะ
ใช่เอาเราไปปล่อยวัด
เรา
ใจร้ายจะตายเลยแย่ที่สุดเลย
ใช่แล้วใช่แล้วใจร้ายใจร้ายที่สุด
ได้เลยไม่ดี ไม่มีความรับผิดชอบ
ใช่แต่ว่าผมเนี่ยได้คุณโนบิตะเก็บไปเลี้ยงและก็มีความสุขมากเลยนะความรักที่คุณโนบิตะมอบแก่ผมทำให้ผมมองมนุษย์ใหม่อีกครั้งหนึ่ง และปลอกคอนี้ก็คือหลักฐานของเรื่องนั้น
เฮ้ย
อะไร
อะไรหนู
อะไรหนู
นี่ครับ
ขอบใจนะหนู
ครับ
ฮะผมเชื่อประธานาธิบดีนะเพราะว่าประธานาธิบดีอิจิเป็นผู้นำที่ดีของพวกเราและทำให้ดินแดนนี้เจริญก้าวหน้า ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นมนุษย์เป็นครั้งแรกนี่แหละที่ผ่านมานะผมเคยคิดว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่น่ากลัวแต่ว่าตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าคิดผิดไปแล้ว
ทุกคนอย่ามาให้มันหลอกนะเด็กตัวแค่นี้จะเข้าใจอะไรจริงหรือเปล่า
อ้าว
ใช่ไหม
เชื่อใคร
ผู้เฒ่า
เชื่อเหรอ
ผู้เฒ่าว่าไป
มือแบบนี้ละ ใช่เลย สัมผัสแบบนี้มันใช่เลยนึกออกแล้วนี่แหละคือมือของมนุษย์ความอบอุ่นที่ฉันคิดถึงอยู่ตลอดเวลา ทุกคนลืมกันหมดไปแล้วหรือไงจิตใจที่อบอุ่นของมนุษย์
โอ้โห
ทุกคนเนี่ยฉันว่าเราควรเชื่อประธานาธิบดีรับฟังเรื่องที่มนุษย์คนนี้พูดเถอะนะตกลงนะแก ขอบคุณมากขอบคุณมากทุกท่าน
ขอโทษนะคะคุณทานุกิ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
แย่แล้ว แจ้งหน่วยเหนือเร็ว
รับทราบ
เราออกยานตามลำดับนะครับ ทางนี้ครับช่วยเร่งหน่อยครับ
เร็วเร็ว
มา
แล้วโลกจะเป็นยังไงต่อครับ
ไม่ทราบครับ
อ้าว
มาพยายามด้วยกันบนดาวดวงใหม่นะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
พร้อมแล้วจะออกแล้วพร้อมแล้ว
ตามคิวนะตามคิว
งั้นที่เหลือรบกวนด้วยนะครับ
โอ้
ดาวดวงนี้เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะ แถมมีน้ำกับอากาศด้วย
ตกลงไปดาวดวงนี้แหละ คุณโดราเอมอนช่วยหน่อยนะครับ
งั้นฉันจะเซตให้ยานอวกาศทั้งหมดเดินทางไปที่ดาวดวงนี้นะ
ท่านครับ ใกล้แล้วสิครับ
ผบ.ครับ เครื่องสอดแนมติดต่อมาครับบอกว่าผิวภูเขาเกิดรอยแตกระแหงไปทั่ว
จะ
ถ้าทุกคนหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยก็ดีหรอก
ไม่นึกเลยว่ามนุษย์จะดีกับเราอย่างนี้ ท่านครับ ยานเซ็ตเส้นทางเรียบร้อยแล้วพร้อมออกเดินทางทุกเมื่อครับ
ใจเย็นครับใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ครับใจเย็นไว้กลุ่มที่หนึ่งพร้อมออกเดินทาง
อ้าวอิจิกดปุ่มปล่อยตัวยานได้เลย
เข้าใจแล้วครับ ผบ.รีบส่งยานออกเดินทางด่วน
ครับทราบแล้วครับ เร่งนะครับทุกคน
ครับแล้วครับ
ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆเดินครับ
โนบิ
โนบิตะ
ฮะ
นี่ตอนนี้ยานอวกาศมีมากพอแล้วล่ะ
เออเข้าใจละฉันจะไปบอกให้
ไปแล้วครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมเป็นแมวเหมือนกันครับ
นี่
ท่านประธานาธิบดีครับถึงไปอยู่ดาวดวงใหม่ผมก็จะสู้ครับ
มาสู้ด้วยกันนะ แต่คราวนี้พวกเธอจะต้องเป็นศูนย์กลางในการสร้างดินแดนนะ
ครับเฮ้ เฮ้คุณโนบิตะขอบคุณมากเลยนะครับผมโชคดีจริงๆที่ได้พบกับมนุษย์ครับ <laughs> แล้วก็ขอบคุณคุณทานุกิด้วยนะครับ
คือ ครับครับครับ
เอ็ดจะไปแล้วนะลูก
อ่ะครับแม่ ไปนะไปนะ ไปละโชคดี
ท่านครับ อพยพประชาชนทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับรีบไปเถอะครับท่าน
เข้าใจแล้ว คุณโนบิตะคุณโดราเอมอน
ครับ
เราต้องจากกันแล้วนะครับ ผมจะไม่ลืมพวกคุณตลอดชีวิตของผมเลยครับ
โนบิตะเราจอด time machine เอาไว้ตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เฮ้ยชักเป็นห่วงแล้วสินะ
เออ
ไปแล้ว
เออไป
เฮ้ย โนบิตะรีบไปเถอะนะ
ท่านครับรีบมาเถอะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
รีบขึ้นยานนะครับท่าน
อ้าว
เอ้า
แย่แล้วสิถ้าหินภูเขาไฟไม่ได้ทำลายทางเข้าไปแล้วก็ดีหรอกนะไปดูดิเร็ว
อืม
โอ้โถเอ้ยจำได้ว่าอยู่แถวนี้นี่นะอยู่ไหนเล่า
เออ
เฮ้ยไหน
เออ
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยแต่ว่าหินภูเขาไฟก้อนนี้มันขวางอยู่อ่ะ
ดีละต้องใช้ของวิเศษช่วยแล้ว ต้องใช้ผ้าคลุมโบกพริ้วปัดหินที่ขวางทางออกไป
เออ โดราเอมอนแย่แล้วล่ะ
ไปเลยฟิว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 ไปไปไปฟิวฟิวไปทางโน้นไปทางโน้นเอ้ยเอ้
ไปตรงโน้นตรงโน้นไปไปไปชิวชิวชิว โอ้ยก็ยังชั่ว
ยแย่แล้วเหนื่อย
เฮ้ย
นี่
ฮะ อิจิ
ผมจะช่วยเดี๋ยวนี้นะครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอบใจนะอิจิ อุตส่าห์มาช่วยเหรอเนี่ย
ครับผมเป็นห่วงคุณนะครับ เอ้าคุณโดราเอมอนล่ะ
โดนต้นไม้ทับอยู่ไง
เฮ้ย
อยู่นี่ครับ
เอา มองไม่เห็นโอ้ปึ๊บ
ขอบใจมากเลยขอบใจมากครับ
อ่ะรีบกลับไปที่โลกอนาคตกันเถอะครับ
คือว่าหินภูเขาไฟบังทางเข้า time machine เลยไปไม่ได้นะครับ
ใช่เข้าไม่ได้
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่แข็งใจหน่อยสิ
เฮ้ย เฮ้ย
ช่วยกัน
เฮ้ย เอาละ ได้แล้ว รีบเข้าไปสิครับ
อิจิ
คุณโนบิตะ
ลาก่อนนะ
คุณโนบิตะก็โชคดีนะครับ เอาละ รีบไปนะครับ
โดราเอมอน
คุณโดราเอมอน
เอ้ย
เฮ้ย
แข่งคราวหน้าฉันเตรียมแผนเอาไว้หมดแล้ว
แผนอะไรอย่างนั้นเหรอแอนฮะ
คืองี้นะออกพอผ่านไป3
ฮะ
รอบแล้วก็
โนบิตะ
อ่ะ
เฮ้อเฮ้อ
ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่มาดูข่าวใหญ่แล้วเข้าเร็วนี่ไง
ไหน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 
ไหนไหนไหน อะไรก็ได้รูปปั้นเฮ้ยรูปปั้นนี้เหมือนโนบิตะเปียบเลยดูดิขำชะมัด
อื ม ฮะ ฮะใช่หน้าตาซื่อบื้อเหมือนกันเป๊ะเลยอะเนอะ
ฮะ เขาค้นพบของโบราณแบบนี้เหรอ
คนพบในโบราณสถาน
อ่ะ ใช่อ่ะ
เอ้ย
ฮะนี่มัน
พวกอิจินะคงจะสร้างรูปปั้นโนบิตะขึ้นมาในดินแดนนั้นเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อนายนะสิ
อืม เออ โดราเอมอน ตอนนั้นอิจิจะหนีออกไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ต้องปลอดภัยอยู่แล้วล่ะนะ
นายรู้ได้ไงอ่ะ
นี่ก็ดูตรงนี้ให้ดีสิ
หืม
นี่ไงตรงเท้ารูปปั้นนั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อ ปลอกคอของอิจินี่
นี่คงจะเป็น ข้อความที่อิจิทิ้งเอาไว้ให้นายนะเพื่อบอกว่าผมปลอดภัยดียังไงเล่า
ไม่แน่บางทีสักวันในอวกาศ ลูกหลานของอิจิอาจจะได้พบกับลูกหลานของฉันก็ได้เนาะ
อืม
ก็เอาตามนั้นแล้วนะ
โนบิตะการแข่งครั้งต่อไปอ่ะ
จะ
ฮะใช่ใช่
คือว่าตอนนี้โนบิตะเขากำลังแบบว่า
แบบว่าอะไรกันเล่า
แบบอะไร มีอะไรก็พูดออกมาดิ
ก็คือ
อิจิ